สวัสดีค่ะชาวราศีธนูทุกๆท่าน คลิปนี้เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนพฤษภาคม ราศีธนูก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นธนูนะคะ บุคลิกทั่วๆไปนะคะ ของชาวธาตุไฟก็จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วก็ตัดสินใจอะไรก็ คือค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองนะคะ ก็เป็นคนที่ฉลาดด้วยนะคะ โอเคแล้วก็มาดูไพ่กันนะคะ คือไพ่ตัวตนก็จะจับได้ King of Swords นะคะ ก็เป็น King ถือดาบนะคะ King ถือดาบแต่ว่าก็เป็นกลับหัวนะคะ ก็หมายถึง ก็ยังไงล่ะ เหมือนกับว่าถ้าคนที่มุ่งมั่นก็ drop ลงมาหน่อยนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยเหนื่อยมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกใบก็จะเป็นไพ่ Judgment นะคะ Judgment กลับหัว ไพ่ Judgment นี่ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกวันตัดสินวันพิพากษาโลกอะไรพวกนี้นะคะ ก็อาจจะเป็น งานอาจจะ มันเหมือนกับว่าเราอาจจะ เราอาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องงานเท่าไหร่แต่ว่ามีภาระอย่างอื่นมาให้เราเหนื่อยแทน อย่างเช่นเกี่ยวกับพวกที่อยู่อาศัยนะคะ ที่อยู่อาศัย หรือไม่ก็โรคภัยไข้เจ็บนะคะโรคภัยไข้เจ็บการลื่นล้มนะคะสำหรับคนที่ ตัวของเราเองหรือไม่ก็คนที่อยู่ในครอบครัวของเรานะคะหรืออาจจะเป็น บุตรบริวารนะคะ คนที่เรารับผิดชอบอยู่ด้วย หรือบางทีก็บางคนก็อาจจะได้บ้านใหม่นะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกการตกแต่งบ้านใหม่นะคะ การเดินทางไปโน่นไปนี่ไม่ค่อยได้อยู่ติดกับบ้านไม่ค่อยได้อยู่ติดกับที่ใดที่หนึ่งนะคะบางคน หน้าที่การงานอาจจะต้องเข้าไปเข้า เข้าไปในสังคมใหม่ๆหรือว่า มีการเดินทางทำให้อาจจะรู้สึกว่าเออเราเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรือว่าพักผ่อนน้อยนะคะ บางคนก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกการเรียนการศึกษาด้วยเหมือนกันนะคะย้ายที่ทำงานย้ายการเรียนการศึกษานะคะหรือไม่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปติดต่อกับองค์กรใหญ่ๆสถานที่ราชการนะคะ คือเดือนนี้อาจจะได้เข้าไปเปิดโลกกว้างนะคะมีไพ่ The Lovers Lover ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกพวกโซเชียลหรือว่าการที่ว่าเราอาจจะได้เข้าไปเจอคนใหม่ๆนะคะ ได้มีโอกาสเปิดตัวไปเจอสิ่งใหม่ๆรวมถึงมีภาระ มีภาระที่ว่าเราจะต้องเอ่อภาระนี่บางทีมันก็ไม่อาจจะเป็นสิ่งที่ว่าทำให้เรามีความสุขก็ได้นะคะแต่เหมือนกับว่าอาจจะทำให้เราค่อนข้างจะ เหนื่อยเหนื่อยบ้างทำให้เรารู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือบางทีก็มีคนมามายังไงเหมือนกับมามาขอเงินเราอะว่างั้นเถอะเนาะ แต่เดือนนี้นะมีได้ไพ่เก้าเหรียญด้วยนะคะมีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะ ได้ได้เงินได้เงินเข้ามาในเราอะ เรามีโอกาสที่จะจับเงินเยอะเหมือนกันแค่เก้าเหรียญ เงินผ่านมือเข้ามา แล้วก็มีไพ่เกี่ยวกับความยินดีก็คือไพ่สามถ้วยนะคะก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็น มีการเฉลิมฉลองอะไรในเดือนในเดือนนี้นะ จะได้เป็นงานเฉลิมฉลอง เกี่ยวกับพวกอาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับ หรือไม่ก็งานเกี่ยวกับพวกบุตรบริวารของเราอะเนะหรือว่างานเปิดตัวอะไรใหม่ๆอะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะหมายถึงว่าบางคนก็อาจจะล้มเหลวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งว่าเพิ่งผ่านมาอะไรพวกนี้แต่ว่า ตอนนี้ก็เราก็จะจะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆหรือไม่ก็บางคนก็อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ และคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกโซเชียลหรือว่าต้องติดต่อค้าขายออนไลน์นะคะค้าขายกับคนต่างชาติอะไรพวกนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเป็นเดือนที่ดีระดับหนึ่งนะคะแม้อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเพราะว่ามันมีไพ่ Emperor มานะคะอยู่ใต้ไพ่ Lovers อาจจะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยมากแล้วก็อาจจะมี จะต้องเอ่อไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะอาจจะเดินเหินอาจจะไปนู่นไปนี่เดินทางบ่อยอย่างเงี้ยก็ทำให้อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะคะแต่ก็มันเป็นลักษณะที่ว่าให้ผลดีนะคะ ไพ่สรุปนี่ได้ไพ่เป็นไพ่สี่ถ้วยกับหัวนะคะ ก็เป็นการ ไงเหมือนกับว่าเป็น เอ่อพลิกสถานการณ์นะจากสมมุติว่าเมื่อก่อนเราคิดอะไรอย่างหนึ่งอันนี้เราก็จะมีเอ่อ มีมีแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้แบบว่าเราเปลี่ยนความคิดมองไปอีกแง่มุมหนึ่งนะคะซึ่งก็จะให้ประโยชน์กับตัวท่านเอง รวมถึงก็จะมีคนมาช่วยเหลือด้วยนะคะมีคนมาอยู่ข้างๆเคียงๆแล้วก็คนก็มีความรักด้วยนะมีคนมาชอบด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่เออยังโสดอยู่นะคะ ด้านโชคลาภได้ไพ่ Hermit นะคะ Hermit กลับหัวนะคะ ก็ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อโอกาสที่ว่าเราอาจจะได้เจอคนดีๆที่มาคอยช่วยเหลือเรานะคะแต่ว่าเราก็ต้อง ก็ต้องแบบว่าพิจารณาดูว่าเออคนนี้เนี่ยดีจริงหรือเปล่านะคะมันไม่ไม่มีตัวเงินอ่ะ คือมีแต่ว่าไอ้เงินนี้คือว่าเป็นเงินเก้าเหรียญเลยอ่ะจะมีเงินก้อนใหญ่ผ่านเข้ามาให้เราใช้แล้วก็มีงานเฉลิมฉลองให้เราใช้แบบให้เรา enjoy อย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ตัวไพ่ในตำแหน่งของที่ว่าเป็นลาภะที่ว่าอย่างการเสี่ยงโชคหรือว่าเป็นเงินสดอะไรเข้ามาเนี่ยก็จะได้เป็นไพ่ฤาษีแทนนะคะ เราก็โดยปกติเราทายเราว่าพวกฤาษีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรามักจะแนะนำให้ คือเหมือนกับว่า ไอ้ตำแหน่งนี้ถ้าเราได้ได้ไพ่จำพวกนี้นะคะเราก็ควรจะไปไหว้พระขอพรอะไรอย่างนี้นะคะ ไหว้พระขอพรเท่านั้นนะคะไม่ใช่ไปทุ่มเทให้เงินเยอะๆนะคะก็คือเหมือนกับว่าจะจะได้ดึงดูดนะคะสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะมันเป็นตำแหน่งนี้นะคะแต่ถ้าพูดถึงโอกาสอะไรพวกนี้ก็ก็มีโอกาสเข้ามาระดับหนึ่งนะคะแต่ก็แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ว่ามันมีเงินเข้ามานะก็เงินผ่านมือเข้ามาก็ไม่น่าจะกังวลอะไรมากมาย แต่ว่าเออโอเคมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็เดือนนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกการตกแต่งการเสริมสวย ใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายนะไปไปแบบว่าบางทีก็ใช้จ่ายไปตั้งเยอะแล้วก็ลืมคิดรวมถึงการที่ว่าเราอาจจะจะต้องให้เงินแบ่งแบ่งมีคนมาขอเงินอย่างเงี้ยมีคนคนที่ว่ามาช่วยใช้เงินนะเนาะ บางทีก็ใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวนี่แหละเรื่องกับสมาชิกในครอบครัวหรือว่าเกี่ยวกับพวก เอ่ออาชีพอาชีพที่ว่าเราจำเป็นจะต้องใช้เงินเกี่ยวกับพวกเอ่อ สถานที่เป็นสถานที่แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ อุบัติเหตุเล็กน้อยการลื่นล้มอะไรพวกนี้นะคะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวก รักษาอะไรพวกนี้ หรือไม่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับฮวงจุ้ยนะคะในสถานที่ที่เราพักเนี่ยบางคนก็อาจจะแบบ ทำให้มันสวยงามมากขึ้นนะคะก็จัดเปลี่ยนฮวงจุ้ยขึ้นมาเพื่อทำให้เออดวงเราดีขึ้นมานะคะ เออส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาระภาระนะที่ว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่ายุ่งอยู่กับอะไรก็ไม่รู้รอบๆตัวเราเนี่ย จับต้นชนปลายไม่ถูกจนกระทั่งบางทีก็ลืมดูแลสุขภาพตัวเองอะมันก็ปล่อยตัวเองไปเหมือนกันอะ บางทีก็ปล่อยตัวแล้วก็ปล่อยใจก็คือว่าไอ้สิ่งที่เราดีๆที่เราเคยทำอยู่เราก็อาจจะปล่อยปละละเลยนะคะก็เออวกกลับมาวกกลับมานะคะทำดีนะคะเพื่อว่า มีไพ่ judgment กับหัวนะก็คือว่าเราอาจจะไม่ได้ทำสิ่งที่ดีๆที่ว่าเราเคยทำอยู่บ่อยๆอ่ะ ช่วงนี้ยุ่งมากก็เลยลดทำไปนะคะสิ่งที่ดีๆที่เราทำอยู่นั่นมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้ชีวิตของเราดีมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นเออเราดูแลสุขภาพเราเป็นคนดูแลสุขภาพเราอาจจะไม่ดูแลเราเป็นคนที่รอบคอบเราก็อาจจะปล่อยปละละเลยอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อาจจะปล่อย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 ใจของเราให้กับไปคิดอยู่กับสิ่งที่มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะก็แนะนำให้หัวเราะบ่อยๆนะคะ คือว่าต้องมองโลกในแง่ดีนะคะไพ่ judgment มันกลับหัวนะคะ แล้วก็บางครั้งมันก็ต้องมีเรื่องของความความอดทนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าบางทีความสำเร็จมันอาจจะยังมาไม่ถึงอย่างที่เหมือนที่เราต้องการนะคะบางคนก็อาจจะผิดหวังกับอะไรบางอย่างนะคะแต่ถ้าเรามีเงินเป็นเงินก้อนนะคะคิดคิดจะทำสิ่งใดเราก็ต้องรอบคอบนะคะและมีโอกาสที่จะสำเร็จในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะลงทุนด้วย แต่อย่าเพิ่งลงทุนนะคะหมายถึงว่าเราคิดให้รอบคอบมากมากขึ้น เอ่อใจเย็นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีคนที่นำข่าวดีๆมาเล่าให้เราฟังแล้วเราก็อาจจะได้ไอเดียหลายๆอย่างซึ่งมาแบบ ปรุงไปปรุงมาแล้วก็ก็จะหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานะคะจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะมากจนเกินไปนะคะ หรือว่าเสียโอกาสอ่ะมันมันมีหลายโอกาสใช่ไหมแต่เราจะรอเพื่อหาโอกาสที่ดีที่สุด โอเคก็ขอให้ชาวธนูนะคะมีความสุขมากๆนะคะในเดือนนี้นะคะมีอะไรก็มาเม้นในช่องของ Khun Me Ong ได้นะคะ สวัสดีค่ะ